อ่ะ
อ่าละ
สวัสดีครับ นี่คือรายการกวนตีน 360 องศา วันนี้ผมจะมาอัปเดตตารางค่าพลังกวนตีนในวันนี้นะครับ ที่มีวันนี้มาเป็นผู้นำอันดับหนึ่ง พี่อาร์ตนะครับ มือกีตาร์วง NOS นะครับ
ทำไมถึงได้7 ดาวครับ ชี้แจงเลยครับ
ไม่ต้องชี้แจงดูจากอาการของเขา ดูผมอยากจะเพิ่มอีกเป็น8 ดาวนะครับ แต่ตารางมันไม่พอเป็น8 ดาววันนี้เขาวันนี้อาการเขาลุกลิกลุกลิกเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นอาการหัวเราะ
ดูแลจะเกิดจากการแดกไบโอริกาโนเกินขนาด
เราก็เลย
ทำไม ชี้แจงนิดนะครับทำไมของอาจารย์จ๊อบได้1 ดาวเองครับ
อาจารย์จ๊อบเขาจะเงียบๆหน่อยนะครับ ไม่สูงสิงกับใครนั่งเล่นเบสคอยขำอย่างเดียว เนื่องจากในการบวชเรียนมาจะมีผลกับเขาเยอะ
อ้าว
เยอะ
อาจารย์อาร์ตก็บวชไม่ใช่ฮะบวชคนแรกเลยไม่ใช่ฮะ
แต่มันอยู่คนอยู่กุฏิเดียวกันแต่มันออกมาไม่เหมือนกันไม่รู้นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าบวชเรียนเยอะไปหน่อย
ครับอันดับ 2ครับตามลงมาครับเนฟนอตกอดเธอได้ไหมครับ
เลยทำให้ เนฟนะครับ เนฟนี่จะสะสมถึง4 ดาวด้วยกัน เขาอาจจะนั่งเงียบๆแต่เขาจะยิงมุกมา ยิงมุกว่าแบบไม่เข้าหูเพื่อนๆ อาจจะทำให้เกิดอาการค่าของความกวนตีนขึ้นสูงปี๊ดนิดนึงนะฮะเขาอาจจะไม่ได้ยินตอนนี้
ครับ
ดูการวางของ เวงล็อกนะครับ
เหี้ย
แต่ผมนั่งพับเพียบนะครับ
เพลงล็อกแม่ง
แม่งนั่งพับเพียบโอ้
พับเพียบ
ผมหมั่นไส้ผมให้เป็น5
โห
ดาวเลย
ไอ้เวน
มันตีนมากนะฮะ
มันเมื่อยอ่ะครับ
นี่ก็เป็นอันดับต่อไปเป็นพี่แชมป์นะครับ
ครับทำไมผมได้3 ดาวครับ
3 ดาวนี้อาจจะเป็นเบาๆนิดนึงนะ
สตอรี่ของเมื่อวานหรือเปล่าครับ
มันเป็นอาการส่วนตัวของผมด้วยนะฮะ มันคือเรื่องราวที่ผมเห็นถุงขนมถุงนึงนะฮะ เป็นโปเต้นะครับ คือกินเหลือไว้ก้นถุงผมก็เฮ้ยเหลือ ผมอยากกินโปเต้นะครับผมก็กินไม่มีใครทักอะไรผมเลยนะ กินไปคำแรกคือผมโกยเข้ามาก้นถุง กินเข้าไปมันไม่มีครับ ผมเห็น คือเศษสุดท้ายที่อยู่ก้นถุงผมแบบเลียนแบบช็อตเลยครับ ผมกระดกปั๊บ คือคอนเน่มันแข็งแข็งมากครับ ใครออกมา เป็นเล็บตีนครับ
บ้าเอ้ย
ผมตะโกนเลย ใครตัดเล็บ ใส่ในถุงไม่บอกกู ผมเลยให้3 ดาวโดยแบบว่า ไม่ต้องพิจารณาอะไรเลยนะครับ
เหี้ยของสั่นเลย
นี่คือสิ่งที่ผมเจอมาเมื่อวานผมเลยให้ไปเลย3 ดาว
อันดับต่อมาครับสักกลินดาวร้าย
แล้ววัน นั่น
ยัง
อันนี้คือตัวผมเองนะฮะ
ทำไมได้2 ดาวครับ
ผมไม่ค่อยกวนตีนกับใครแต่
ส่วนตัว
<laughs> ส่วนตัว
ดูดีนิดนึงพ่อนักร้อง
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
แต่ใครอาจจะมาให้ทีหลังก็ได้นะครับ ถ้ากวนตีนได้เยอะนะฮะ
นี่นะครับอันดับสุดท้ายครับ
นี่คือโอนะครับเป็นคนที่มาช่วยพวกเรานะฮะให้3
คุณโอนะครับ
ดาวคือ
ครับ
ส่วนตัวเหมือนกันครับนะ
ไม่ชอบอะไรเป็นการส่วนตัวครับ
ในเรื่องแบบว่าบางทีพูดแบบหลอกเพื่อนอะไรเงี้ยจนแบบกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะครับตอนเมื่อกี้คือแบบบางอย่างก็หลอกจริงมั่งไม่จริงเดี๋ยวติดตามกันต่อนะวันนี้วันที่23นะฮะเดือน5 2555นะ
ยังอยู่ด้วยกันอีกกี่วันครับ
รายการกวนตีน360องศาไว้เจอกันพรุ่งนี้ แล้วเจอกัน
เช็ดเค
ไอ้โอ้ยเหี้ย
ขออัปเดตงานมันจะมาแบบนี้เห็นไหมครับ
มันมาอีกแล้ว
มันจะมาแบบนี้นะครับ
ไอ้เดฟมีส่งตอนจบนะครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนรายการกวนตีน360องศา